แล้วอาชีพแถวหมู่บ้านก็เป็นแค่ทำนาตัดอ้อย มันไม่ได้แบบสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ อยากจะเลี้ยงดูพ่อกับแม่ให้แบบดีที่สุด แต่ว่าเราจบแค่ปวช ประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยไม่มีเลย แต่ปัจจุบันค่ะทำงานกับ The iCon เพียงแค่ สิบเอ็ด เดือน ส่งเงินให้แม่ได้เดือนละ สองแสน แล้วก็เลี้ยงดูทั้งครอบครัวได้ทั้งหมด เจ็ด คน ดีใจมากๆค่ะ
ตลอดอายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี ชีวิตพี่อยู่กับการกู้เป็นหนี้มาตลอดชีวิต ล้มลุกคลุกคลาน พยายามหารายได้อีกช่องทางหนึ่ง เป็นแม่ค้าในคราบเครื่องแบบ ขายขนมจีบซาลาเปากระเพาะปลารายจ่ายกับรายรับก็ยังไม่พอกันเลย จนได้มาเจอกับ The iCon ทำให้ชีวิตพี่เปลี่ยนไปจากผู้หญิงติดลบ กลายเป็นมีรายได้หลักล้าน ได้รับรถเบนซ์ เอส แอล เค ต้องขอบพระคุณบอสพอมากๆเลยค่ะ
ตัวพัดเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดทุกอย่างเหมือนกำลังจะไปได้ดีนะคะ ถ้าไม่เจอวิกฤตโควิด จากแม่ค้าคนหนึ่งที่ต้องตากแดดตากฝนทำงานหนักตลอด วันนี้ไม่ต้องทำงานหนักแบบนั้นแล้วค่ะบอส ตั้งแต่ที่มาทำ The iCon ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าตัวเองจะมีรายได้ ห้าแสนต่อเดือน ได้รับรถเบนซ์ เอส แอล เค มาเป็นรถของตัวเอง ถ้าสามารถที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างดี ขอบคุณบอสมากๆเลยค่ะ
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูกสามคน ทุกๆเดือนนะคะ รายได้จะไม่เพียงพอรายจ่าย พี่ทำราชการมา สิบสาม ปีกว่า พี่ไม่เคยก้าวใกล้คำว่าสำเร็จเลย The iCon ทำให้ชีวิตพี่เปลี่ยน
รับราชการมา สิบเจ็ด ปีไม่มีทรัพย์สินเลยนะคะ มีหนี้สินประมาณ สอง ล้านกว่าบาท นั่งนั่งทำงานอยู่เจ้าหน้าที่ธนาคารก็โทรมาชีวิตก็เลยต้องหาทางออก พี่ดาด้าก็เลยตัดสินใจมาลองทำธุรกิจออนไลน์ที่ทำให้ชีวิตผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งได้มีรถในฝันคันนี้นะคะ บอกเลยว่ามาไกลเกินฝันมากๆ ขอขอบคุณบอสจากใจจริงค่ะบอส
วันนี้พี่ดาด้าได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ถึงแม้เราจะมาจากคนที่ติดลบ แต่เราก็สามารถจะลุกขึ้นมามีชีวิตใหม่ได้ ด้วยสมองแล้วก็สองมือเรา วันนี้ดีใจด้วยจริงๆครับ ที่เห็นพี่ดาด้ามีชีวิตที่ดีขึ้น ยินดีด้วยครับ
จากที่เราเป็นพนักงานประจำอะค่ะพี่ชีวิตเหมือนถูกตีกรอบ ตีกรอบทางความคิดค่ะ ตีกรอบทางรายได้ ตีกรอบทางการพัฒนาตัวเองด้วยค่ะ ไม่มีทางเลือก จนเรามาเจอ The iCon ไม่เคยมีบ้านมูลค่ามากกว่า สิบ ล้านอะวันนี้มีแล้ว และไม่เคยฝันเลยว่าจะได้ขับรถเบนซ์วันนี้ก็ได้แล้ว ต้องขอบคุณนะคะ พี่พอแล้วก็แม่ปัน ที่เป็นเหมือนพ่อแม่ที่สั่งสอน แล้วก็อบรมลูกทั้งสองมา ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
วันนี้ดีใจมากๆที่แนลลี่เป็นเหมือนกับตัวอย่างของคนทำงานประจำที่กล้าหาญพอที่จะลุกขึ้นมาเดินเข้าสู่เส้นทางของการเป็นนายตัวเอง ขอให้น้องแนลลี่นะฮะกับน้องวีเนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป เป็นต้นแบบที่ดีงามให้กับใครต่อใครอีกหลายๆคน ยินดีด้วยนะครับ
พี่ติ๊กทำงานประจำมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีเงินเดือนเนาะพอกินพอใช้ไปเดือนเดือนแต่ไม่มีเงินเก็บแถมยังติดหนี้บัตรเครดิต ถ้าเกิดว่าไม่มีดิไอคอนชีวิตของพี่ติ๊กก็คงเป็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งที่เกษียณไปแล้วต้องไปอาศัยลูกกิน มาทำที่ดิไอคอนเนี่ยสามปีทำให้พี่ติ๊กได้รับ เอส แอล เค คันนี้มีเงินเก็บแบ่งปันให้กับลูกหลานได้ขอบคุณบอสนะคะ